ไปดำรงตำแหน่งใหม่ ก็ลุ้นนะครับว่า ฐิตพัฒน์สตางค์จันทร์เนี่ยจะเลือกแถวไหน ก็ได้ นั่งหัวโต๊ะนะครับวันนั้นเนี่ยมีท่านรองทุกคนนะครับนั่ง ลุ้นช่วยกัน จะเอาตรงไหนจะเอาตรงไหนกลางคืนนะครับก็ เอาขอให้ได้เป็นเลขหนึ่งก็แล้วกันนะ ดร.จุ้ย จุ้ยก็เลือกนะครับ แต่ว่า ไปโซนทางภาคเหนือนะครับรองจุ้ยนั้น จะเอา ลำพูนหนึ่งเป็นหลักนะครับก็เลยคุยกับทีมงาน พอดีนะครับ ชัยยะก็คือชัย ชัยภูมิที่มันดีนะครับและก็จะมีคนที่ รู้จักมักคุ้น และก็การรื่น และก็ประสบความสำเร็จเป็นการฝึกประสบการณ์ นะครับก็เลยแนะนำให้ลงที่พะเยาหนึ่ง ก็น่าจะเป็นไปตามความมุ่งหวังตั้งใจ นะครับ ก็ลุ้นอีกว่า ให้ไปฝึกประสบการณ์ นะครับก็ให้ไปฝึกประสบการณ์ ก็เป็นสิ่งที่ ทีมงานของพวกเรานะครับ ชื่นชม ยินดีนะครับกับความสำเร็จ ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ นะครับก็ต้อง ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยผู้อำนวยการฐิตพัฒน์ตามจันทร์นะครับเคารพนับถือนะครับในจังหวัดเลยของเราเนี่ย ก็มีองค์ พระธาตุศรีสองลักษณ์นะครับตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับได้ คุ้มครองนะครับปกปักรักษาให้การเดินทางนะครับไปรับตำแหน่งใหม่เนี่ยด้วยความอยู่รอดปลอดภัยและก็มีความรุ่งเรืองในชีวิตในหน้าที่และก็ในการงาน อีก5 เดือนข้างหน้านะครับก็จะรอต้อนรับกลับมาสู่เมืองเลยสอง นะครับโอกาสนี้ <laughs> ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะครับ
ประธานในวันนี้นะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการโรงเรียนหลายๆโรงเรียนนะครับแล้วก็คณะครูเนาะก็ในตัวแทนของชุมชนนะครับก็ รู้สึกดีใจ ที่ท่านผอ.
รุ่นใหม่ไฟแรงได้เป็นท่านรองผู้อำนวยการ นะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาพะเยาเขต1นะครับแล้วก็คณะอีกครูท่านหนึ่งนะครับที่ย้ายไปปฏิบัติราชการนะครับที่ โซนตำบลเขาหลวง ก็ดีใจแต่เสียใจนะครับเสียใจในที่คือ ท่านยัง พัฒนาโรงเรียนของเรายังไม่ถึง ที่สุดเลยแต่ก็เพื่อหน้าที่และการงานนะครับก็เลยว่า ยังไงนะครับก็อยากให้ท่านกลับคืนมาก็ขอให้เป็นท่านผู้อำนวยการนะครับ <laughs> แล้วก็ตัวแทนของชุมชนก็ ชาวบ้านหลายหลายท่านนะครับก็บอกว่า ไม่อยากให้ไปเลย นะครับเพราะว่าอยากได้ท่านผอ.ท่านนี้ อยู่พัฒนาบริหารโรงเรียนของเรา ผมก็เลยบอกว่าคุณแม่คุณพ่อยังไงท่านไปแล้วท่านก็ต้องกลับมาเหมือนเดิมเพราะยังไงบ้านท่านก็อยู่ในโซนนี้นะครับถ้าบ้านท่านในโซนนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการท่านผอ.ธิติพัฒน์นะครับที่ ดูแล รักษา ต่อยอดในงานการศึกษาของโรงเรียนบ้านนาวัวโพนงาม แล้วก็พร้อมที่จะรับ ท่านผู้อำนวยการคนใหม่ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับก็ฝากท่านผู้อำนวยการ <laughs> นะครับเพราะว่าไม่อยากที่จะให้ขาดช่วง นะครับไม่อยากให้ขาดช่วงผมในนามสจ.พร้อมกับผู้แทนฝ่ายปกครองชาวบ้านนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวท่านผอ.ครับผมครับขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปนะคะท่านรองบุญญาวีธีระคุณธนเศรษฐ์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต2ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะท่านรองอุทัยปรีกรรมรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเลยประถมศึกษาเลยเขต2ค่ะ
ลำดับถัดไปค่ะ ขอเรียนเชิญตัวแทนจาก ค่ะลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญตัวแทนจากกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลค่ะ ค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผอ.ประยงยุทธธีรนันท์นะคะ ท่านผอ.กลุ่มอำนวยการนะคะ
อุทัยปรีกัน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต2ท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านผู้อำนวยการกลุ่มทุกกลุ่ม ท่านผู้แทนจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย ท่านพี่เพื่อนน้อง ผู้บริหารข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนกัลยาณมิตรนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเป็นวันแห่งความ ปลาบปลื้มดีใจนะคะตัวดิฉันเองมีวันนี้ได้ไม่ใช่เพียงแค่ลำพัง ตัวดิฉันได้รับความเมตตาจากท่านผู้บังคับบัญชาทุกๆท่าน ท่านสวัสดิ์แสนขัน ท่านได้แนะนำให้ความรู้ท่านให้โอกาส ตลอดจนท่านได้เทรน นะคะท่านได้ติวเตอร์ ให้ความรู้ในการไปสอบ ท่านเป็นกำลังใจ ท่านเป็นแบบอย่าง ท่านรองทั้งสามท่าน ท่านมีต้นแบบการเขียนรายงาน ให้ตัวดิฉันได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ พี่น้องสำนักงานเขตทุกๆท่าน ให้โอกาสตัวดิฉันได้ไปเรียนรู้ เข้าไปทำงานกับทุกกลุ่ม จนกระทั่งนำผลงานตัวนี้ไปเขียนในภาคประสบการณ์ ทำให้วันที่ตัวดิฉันเองจะไปรับตำแหน่ง ความวิตกกังวลนะคะกับการทำงานกับสำนักงานเขต ก็บรรเทาลงท่านคะเพราะว่าได้ไปศึกษาได้เรียนรู้กับทุกท่านนะคะมีพี่เพื่อนน้องผู้บริหารทุกท่านเป็นกำลังใจ เป็นกัลยาณมิตรเป็นเครือข่ายในการทำงาน มีคณะครูทุกๆโรงเรียนที่ตัวดิฉันเองไปเป็นผู้บังคับบัญชา เป็นผู้ร่วมงาน นับตั้งแต่คุณครูบ้านนาน้อย บ้านโคกสว่างป่าไม้งาม บ้านนาวัวพลงาม บ้านกกซ้อบ้านพลทองและทุกกลุ่มคุณภาพการศึกษาที่ได้ร่วมงานด้วย ท่านเป็นเครือข่ายท่านให้การสนับสนุน ท่านให้กำลังใจ ท่านให้ความร่วมมือ ท่านให้ความเป็นพี่เป็นน้องนะคะทุกๆการจดจำนะคะดิฉันไม่ลืมนะคะ วันนี้นะคะถึงแม้ว่าตัวดิฉันเองจะไปรับตำแหน่งใหม่ เบอร์ก็เป็นเบอร์เดิมค่ะไลน์ก็เป็นไลน์เดิม คนก็เป็นคนเดิม มีความรักมีความปรารถนาดีกับทุกท่านยังไงก็เหมือนเดิมนะคะตำแหน่งมีให้ตัวดิฉันได้ไปเรียนรู้ มีให้ตัวดิฉันได้ไปฝึกประสบการณ์ ตำนาน คือสิ่งที่ได้สร้างร่วมกัน นะคะทุกๆที่ที่ไป โดยดิฉันได้รับความรักได้รับความปรารถนาดี นะคะวันที่จะไปเช่นกันที่พะเยานะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตท่านสวัสดิ์ ท่านก็ได้ให้ความเมตตานะคะ จะให้ไปมีพี่มีน้องที่พะเยา ได้ไปเรียนรู้ที่นั่น เพื่อจะได้นำความรู้นะคะมาพัฒนามาร่วมงานกับพี่เพื่อนน้องนะคะมาร่วมกันขับเคลื่อนกับผู้บังคับบัญชามาพัฒนางานที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต2ให้ทุกโรงเรียนเป็นโรงเรียนกายภาพดี มีคุณภาพสูงให้เด็กๆของเราเป็นเด็กเลยที่ชาญฉลาดนะคะตัวดิฉันเองขอกราบขอบพระคุณนะคะคณะครูบุคลากรโรงเรียนบ้านนาวัวพลงาม โรงเรียนบ้านกกซ้อโรงเรียนบ้านพลทอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ทุกท่านที่ได้มาช่วยเตรียมการ ขอกราบขอบพระคุณผู้บังคับบัญชาทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจเกื้อหนุนส่งเสริมสนับสนุน ขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกๆท่าน ที่ได้ส่งเสริมเกื้อหนุนอีกไม่นานคงได้กลับมาทำงานรับใช้ผู้บังคับบัญชาพี่เพื่อนน้อง กราบขอบพระคุณค่ะ
จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ ตรงนี้ยังมีฉันอยู่ พร้อมจะดูแลหัวใจ หากมรสุม จะทำเธอเหน็บหนาวใจ พายุจะแรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ หากมีวันไหน ที่เธอไปไกลจากฉัน ในหัวใจไม่เคยหวั่น และจะคอยเธอย้อนมา ก็ใจมันรู้ คลื่นลมจะคอยพัดพา คอยซัดทะเลเข้าหา หาดทรายแห่งนี้ดังเดิม คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอง และยังคงชัดเจนอย่างนั้น หาดทรายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุพา จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านาน มีรักในใจผสาน ดังทรายอยู่คู่ทะเล คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอง และยังคงชัดเจนอย่างนั้น หาดทรายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุผ่าน จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านาน มีรักในใจประสาน ดังสายอยู่คู่ทะเล จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านาน มีรักในใจประสาน ดังสายอยู่คู่ทะเล